ธงเปิ๊บก็จะรู้จักว่าผู้ใดเข้ามานะครับขอบคุณทุกยอดวิวครับนะครับ จากปาถาวรนะครับ ขอบคุณ ทุกยอดวิวนะครับ ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ฟังแล้วเป็นยังไงนะครับ ไปคอมเมนต์ได้นะครับอยู่ช่องใต้เพชรสมรนะครับ ตอนนี้ยอดวิวนะครับห้าห้าแปดหกนะครับห้าพันห้าร้อยแปดสิบหกแล้วอ้าวมื้อนี้นะครับให้มันนะครับ ขอบคุณแรงใจแรงเชียร์จากพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ
คุณปู่ สงสัยว่าอยากมีคู่ เว้า
ลงมาคุยมาทักทายกันได้นะครับ
มีผัว
มาพูดคุยนะครับมา มาวิบ่เป็นว่าวิจารณ์นะครับ มาพูดถึงนะครับ เพลงเป็นยังไงมวนบ่นะครับ ดนตรีมวนบ่ถึงใจบ่นะครับ กับกล้องมาครับ
ได้ผัวกะคง
กับกล้องวะ
มีผัวนอนกอด
ขอบคุณนะครับสี่สิบสามท่านนะครับ
แห้งหลาย คันได้ผัวมานอน
อ้าวคือหมุนเนาะของพิมพ์
สุขสบาย
นี่เดี๋ยวจะวางบนนี้สเตอร์
ไข่ เป็นสาวเต็มตัว
มันจะได้เปลี่ยนอัน
สิเอาผัว
ค่ายมือถือมาอีกแล้วบ่
บ่แป
แล้วของตัวเองใช้อะไร ใช้เน็ตตัวเองเหรอ
บ่แล้วพ่วงเบิ้ลนะอันใดมันแห้งกัดดึงอันนั้นนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีสี่สิบสี่ท่านนะครับสวัสดีครับ
แต่ว่าปีนี้อาการบ่ดี
ดีหลีเด้อคุณยาย
คันได้ผัว
มานอนแนบกาย
คงสุขสบาย ได้ผัวนอนกอด
นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อนะครับเข้าไปติดตามนะครับ แล้วก็ฟังเพลงนะครับน้องอยากมีผัวให้น้ำแน่นะครับ ของนะครับอยุช่อง กับต่ายเพชรสมร Official นะครับศิลปินต่ายเพชรสมรนะครับ ขอบคุณสี่สิบเจ็ดท่านนะครับสามไลค์นะครับขอบคุณครับ จ้าขอบคุณห้าสิบสามท่านนะครับนะครับก็ไล่ให้บันทึกสินน้ำนะครับห้าสิบสามท่านสามไลค์นะครับ ปานุชาสวัสดีครับนะครับปานุชามาแล้วนะครับทักทายครับ วันอาทิตย์เป็นไดโนนะครับ ขันอยู่ในโฮมนี่นะครับ อยู่เมืองเลยนะครับหนาวนะครับต้องใส่เสื้อ แต่ว่าออกแดดกันฮ้อนนะครับ
กาย คงสุขสบายหายเจ็บหายไข้ เป็นสาวเต็มตัวคันสิเอาผัวกะคงบ่แป บ่แม่นผู้สาวใจ
หมุนบ่
คอยบ่แม่นผู้หญิงใจง่าย
หมุนนะ ดีใจครับผมก็ได้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีหลีเด้
ขอบคุณนะครับได้แล้วได้แล้วนะครับปาวิชานะครับมาแล้วนะครับ
แนบกายคงสุขสบาย ได้ผัว
นอนกอด ตอนนี้แม่ปิมกำลังเต้นอยู่นะครับกับเพลงนี้นะครับ
อืมเอาบ้ากัน
แม่โยกว่าซักผ้าก็
เออซักผ้า
<laughs> ซักผ้ายุ่งเยอะเลยแม่ปิม คุณภูมินนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายคุณภูมินนะครับ แซด เอ ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดนะครับ ทักทายนะครับสวัสดีครับหกสิบสามท่านนะครับ ตกมาปีนี้อีหลานี่อยากมีผัว
อาการคันเนื้อคัน
ขอบคุณนะครับแรงเชียร์แรงใจนะครับหาสิบสี่ท่านนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้บรรจงเสียน้ำนะครับหรือว่าหาปุ่มกดไลค์พ่อๆกับเคาะหน้าจอเบิ้ลสองเทียนะครับภาษาอังกฤษว่า tap หน้าจอ double tap นะครับ
แห้งหลาย
ก็จะเป็นหนึ่งไลค์นะครับ
ผัวมานอนแนบกาย
double tap ก็คือว่าปักปักนี่นะครับ กดเร็วๆนะปักปักเนี่ยปักปักเป็นหนึ่งไลค์นะครับ
ดับเบิลคลิกเหรอ
อืม double tap เกิน
บอกเลื่อน double click บอก
บอกเขาเอิ้น tap หน้าจอ ประชาสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ คุณแม่ทำอะไรคุณแม่ซักผ้าเพิ่งเสร็จนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับเพลงที่สองนะครับกำลังจอมาแล้วนะครับส่งให้นักร้องนะครับ ฝึกร้องฝึกลูกข้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับ กติเขาห้องอัดนะครับซิงเกิลที่สองนะครับให้กับศิลปินตายเพชรสมรนะครับ